เมื่อมนุษย์เจอเรื่องราว เจอความวิบัติ เจอความทรุดโทรม เจอความทุรนทุราย เจอความเดือดร้อน แร้งแค้น <coughs> จากอาชีพ หรือจากความรักใคร่ โชคชะตาไม่เข้าข้าง มืดแปดด้านจนถึงขั้นที่เรียกได้ว่า ไม่เหลือเงินจะกินแล้ว ไม่เหลืออะไรในชีวิตแล้ว มันหดหู่ไปหมด มันหาทางออกไม่ได้ ไม่มีใครมาช่วย ไม่มีใครยื่นมือ แม้แต่สตางค์แดงเดียว ถูกยึด ทั้งหมดจากมือ ไม่ว่าบ้าน ไม่ว่ารถ สูญเสียความรัก ที่สุด ทุกอย่างเหมือนฟ้าถล่ม เรียกว่ามืดแปดด้าน คดีความหนักหนาสาหัส วิบัติในชีวิต การอยู่การกิน ทุกเรื่อง แบบที่สุดจนจมดินแล้ว เราบอกมนุษย์เลย ไม่ต้องต่อกรกับนรกเลย สิ่งที่พระเจ้าต้องทำ คือห้ามสู้ ห้ามดิ้น อย่ามาขยันตอนนี้ เสียเวลา พวกเจ้าไม่สามารถสู้เราได้ ถ้าใครเจอแบบนี้แปลว่านรกอยู่หน้าบ้านแล้ว อย่าสู้ อย่าดิ้นรน อย่าขนขวาย อย่ามาขยันตอนนี้ หมอบได้เลย เงียบ สงบ อยู่นิ่งๆ อยู่เฉยๆ <coughs> ห้ามเสียดาย สิ่งที่พวกเจ้าต้องเป็นคือหมอบ ยอมรับความอัปยศอดสู ยอมรับความจริง <coughs> ยอมรับทุกเรื่อง แม้แต่คดี แม้แต่การสูญเสียบ้านรถ หรือความรัก <coughs> หรือความเป็นความตายก็แล้วแต่ ต้องหมอบทุกอย่าง อย่ามาหาขยันตอนนี้เวลานี้ แปลว่าเราส่งนรกถึงหน้าบ้านพวกเจ้าแล้ว คำว่ามืดแปดด้านแปลว่านรกที่สุด เงียบ สงบ ห้ามดิ้น <coughs> ห้ามกู้ ห้ามกู้หนี้ยืมสินต่อ ห้ามดิ้นรนต่อ ห้ามไปต่อ อยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆ บวชได้ไปบวช ไม่มีทางที่พวกเจ้าจะต่อกรกับเมืองนรกเราได้ ไม่มีทางที่พวกเจ้าจะคัดง้างกรรมออกจากเราได้ แต่ต้องใช้คำว่า8ด้านจริงๆนะทุกด้านไม่มีใครช่วยแล้ว <coughs> เสียหมดทุกอย่างแล้ว ต้องหมอบ อย่าขยันอย่าดิ้นรน อย่ามาอดทนตอนนี้ รับวิบากกรรมได้เลย รับวิบากกรรมอยู่ประมาณที่สุด ถ้าหากมืด8ด้าน ต้อง3เดือนอย่างต่ำ ถ้ามีคดีก็ต้องยอมก้มหน้ารับ <coughs> ไม่ต้องวิ่งหาคนช่วย ก็คำว่า8ด้านมืดไปหมดก็ไม่มีคนช่วยถูกไหม ก้มหน้าอย่างเดียว ถึงยังไงพวกเจ้าก็ไม่สามารถสู้เราได้ในเวลานั้น ถึงยังไงพวกเจ้าก็ไม่สามารถเอาชนะกฎแห่งกรรมในธรรมชาติได้อยู่ดี เมื่อครบ3เดือน แสงสว่างมันจะมา ไม่มากก็น้อย อยู่ที่บุญภาวาสนาของแต่ละคนไม่เท่ากัน หลังจาก3เดือน แสงจะต้องมา แสงมาจากไหน จากเรา เพราะเราจะถล่มพวกเจ้าที่สุด3เดือน ถ้ามืด8ด้านแล้วนะ บางคนทนไม่ได้ คำว่ามืด8ด้านจะเจออะไรบ้าง ข้อแรกเสียชีวิตเลย เพราะทนไม่ได้ จะทำร้ายตัวเอง นั่นโง่มาก เพราะสุดท้าย สุดเลยของกรรม การทำร้ายตัวเองจนถึงขั้นเสียชีวิต 2ก็คือสูญเสียอิสรภาพ ก็คือเข้าคุก 3สูญเสียคนรักบ้านเรือน รถรา ทรัพย์สิน ก็สูญเสีย 4สูญเสีย อาชีพ สูญเสียศักดิ์ศรี สูญเสียสัจจะ สูญเสียมิตรภาพ สูญเสียทุกประการ นี่เรียกว่านรกครองเรือนชะตา หยุดเลย ต้องหมอบอย่างเดียว3เดือน อยู่นิ่งๆ อย่าคิดสู้ นี่เราอุตส่าห์เอาความลับมาเปิดนะ อย่าคิดสู้ ไม่มีวันสู้ได้ การเงียบของ3เดือนไม่ใช่เงียบแบบอยู่เฉยๆนิ่งๆ หากบวชได้เอาเลย หากไปบวชไม่ได้ห้องพระตัวเอง ถือศีล8ซะ หลังจากครบ3เดือน เราจะมีแสงสว่าง1ก้อน ถ้ากำหนักก็ริบหรี่ ถ้าเริ่มเบาบาง มันก็แสง แบบไม่ธรรมดาเช่นกัน เวลานรกครองเรือนชะตาพวกเจ้า สู้อำนาจเราไม่ได้ ธรรมชาติสอนให้พวกเจ้าเข้าใจว่า ถึงเวลาเสียถึงเวลารับกรรม ถึงเวลาที่จะต้องหมอบ ถึงเวลาที่จะต้องรับรู้ในสิ่งที่พวกเจ้าสร้างเรื่องมา นี่เรียกว่าธรรมชาติกำลังสอนพวกเจ้า กำลังบีบให้พวกเจ้า ได้รับผลแห่งการกระทำตัวเองทั้งหมด ไม่ให้พวกเจ้าสู้ ให้พวกเจ้าหมอบกับสิ่งที่ตนได้กระทำมาทั้งหมด แล้วเอาไปเป็นประสบการณ์ 3 เดือนอย่างต่ำ ชัดไหม ถ้าพวกเจ้าเกิดขยันก็เสียทรัพย์ เกิดของการที่มีความรู้สึกได้ว่าฉลาดขึ้นมาต้องไปยืมคนอื่นพวกเจ้าก็เป็นหนี้ เพราะสุดท้ายก็ไม่เหลืออยู่ดี เราถึงบอกว่านี่คือประสบการณ์ที่พวกเจ้าต้องรับ ต้องหมอบต้องเรียนรู้ ไม่สามารถสู้ได้ เพราะเรามาไม่ให้พวกเจ้าสู้ เราชนะอย่างเดียว เพราะนี่คือการกระทำพวกเจ้าล้วนๆและนี่คือการสอนสั่งจากธรรมชาติจากกฎแห่งกรรมต้องรับให้ได้ เมื่อรับได้จะเป็นประสบการณ์อันยิ่งใหญ่ที่พวกเจ้าต้องจดจำและเข็ดหลาบได้แล้ว ถ้ายังไม่เข็ดหลาบก็มีระลอก2ระลอก3เข้ามาเรื่อยๆ บางคนติดคุกตาราง บางคนถูกประจาน ลดหลั่นศักดิ์ศรีเสียมิตรภาพเสียเพื่อนเสียครอบครัวเสียทุกอย่าง เสียเงินทองเสียรู้ เสียอิสรภาพ เสียความมั่นคง จนไม่เหลือ บางคนเหลือแต่ตัว ธรรมชาติกำลังสอนให้พวกเจ้าหมอบ ยอมรับ ไม่ให้สู้ สู้ไปก็เท่านั้น แต่จงอยู่อย่างถูกต้อง หาศีลเข้ามา หาการบวชเนกขัมมะเข้ามา ล้างตัวเองใหม่ 3-6 เดือน หลังจากนั้นแสงจะเข้ามาหาพวกเจ้า ถ้าบางคนยังไม่รู้ยังไม่เข้าใจบางคนทำร้ายตัวเองจนถึงขั้นเสียชีวิตนะ หนักซ้ำเข้าไปอีก500 ชาติเกิดไม่ได้ เพราะเราไม่มาหาเราไม่มารับเราไม่พิจารณาความคดีให้ไปไหนทั้งนั้นให้ทุกทนอยู่ตรงนั้นแหละ สังเกตไหมที่พวกเจ้าเห็นคนโดดสะพาน นี่คือมืดแปดด้าน แต่คิดผิดด้านไง ไม่ยอมหมอบไง ไม่ยอมรับไง ก็สะสมไปได้เลย500 ชาติ นี่คือการที่ไม่หมอบ นี่คือการไม่ยอมรับ นี่คือการรู้เรียนธรรมชาติสอนสั่งไม่ได้ นี่คือความลับนะ เพราะฉะนั้นต่อจากนี้เมื่อไรแปดด้านเมื่อไร สงบซะ ชุบตัวเองใหม่ด้วยศีล5 ข้อ ชุบตัวเองใหม่ด้วยเนกขัมมะการบวช ไม่มีตัวอื่นช่วยพวกเจ้า ปาฏิหาริย์ไม่มีให้พวกเจ้า หยุดหาปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ก็สู้เมืองนรกเราไม่ได้ เพราะเรามา เพราะเรากำลังเอาความ เพราะเรากำลังให้ผล เพราะเรากำลังจะสอนพวกเจ้าให้เข็ดหลาบกับการกระทำพฤติกรรม ผู้ที่มืดแปดด้าน ก็คือผู้ที่กระทำผิดมาทั้งนั้นไม่มีคนดีหรอก ดีก็ไม่มีทางที่จะต้องเป็นสิ ดีต้องเลิศสิ กับการอยู่กิน ดีต้องไม่มีเหตุในเรื่องของการเจอแบบนี้สิ มันต้องมีความผิดอยู่ในนั้นแหละ จำสิ่งที่เราพูดนะ นี่คือความเมตตานะ ไม่ใช่เรื่องมากระทบ นี่คือเมตตาล้วนๆ ปกติมนุษย์ไม่เคยรู้เรื่องเช่นนี้นะ